สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC สุขุสุขคน มื่อนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวแม่ลูก ลูกแม่เนาะครับเนาะสายเนื้อครับผมสายเล่เนาะครับเนาะ นี่ครับตัวแม่เพิ่น ความสูงตัวแม่เพิ่นเนี่ยสูงหลายนะครับเนาะ ให้ลูกมาเป็นเล่ไหมครับผม
ว่าจังไดมันสิ160บ่
ความสูงแม่เพิ่นเนี่ยสูงหลายนะครับเด้อ155มีครับผม
สลับเฮ็ดไว้
บวกขึ้นไปพุ่นละครับผม
เจ้าคือกันทรงเป็นยังไงความสูง
นี่ดอก155 150ขั้นต่ำมีอยู่ แม่ลูกลูกแม่นะครับเด้อชุดนี้ก็ได้คมนี่
ลูกแรกเนี่ย
ลูกแรกเลยบ่
เพิ่งแขวคู่
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกเพิ่งได้แค่คูนะครับเด้อ ความใหญ่ความยาวความสูงยังสิมีให้เห็นอีกหลายครับเล่นี่ คลิปนี้ก็พิเศษพิเศษไปทางพุ่นแหละครับ จังหวัดสกลนครเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นนิยมชมชอบงัวสายเนื้อ แม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆแนวนี่ครับผม FC ทางสกลนครถามหาเลยครับ นั่นครับตัวลูกเพิ่นใหม่ๆเนาะครับเนาะ นั่นครับดีดด้องด้องด้วยหัน รุ่นเดียวกันนะครับเด้อ แม่ลูกโคมนี่ก็เปิดไว้ว่าหลายครับผม
แฮ่แฮ่แฮ่
แม่ลูกลูกแม่โคมนี่ก็ได้ และที่ดีที่สุดก็คือเพิ่งได้ลูกแรกเนาะครับเนาะลูกแรกทั้งคู่ครับ นั่นนะครับตัวลูกคน นะดี2 อาทิตย์คือกันครับนี่
บ่ถึง
เหมือนถึงบ่
อาทิตย์หนึ่งบ่
ที่กลัวนี่
10 มื้อนี่ละ
มัน 8 9 มื้อ
ที่10 มื้อ
10 มื้อนี่แม่นบ่
แม่น
ขันบุญล้นอยู่ในเกณฑ์10 มื้อ
แต่เพิ่นสิเป็นมันอยู่เด้นี่แม่นบ่
บ่แล้วสิทำแม่นี่
บ่เป็นมันเลยบ่
ถ้าว่าขาหลังขาเพิ่นเหยียดตรงดีนะครับเด้อ ขาหลังเพิ่นเล่ตัวนี้ นั่นนะครับตัวลูกเพิ่นออกสีไหมเด่นๆเลยเนาะครับเนาะ ออกไหมไปทางแดงพุ่นละครับหลายตัวลูกเพิ่น
ขอยก็ว่าผู้นี้แหละ ข่อยได้ผู้นี้มาน้อยๆ
ลำตัวยาวนะเนาะครับเนาะ ตามสไตล์เล่แหละครับผม
ข่อยว่ามึนๆอยู่นั่นเลย
คมนี่ก็ใหญ่ๆนี่
เอาไปไล่มาละบัด
ยาวๆสูงๆใหญ่ๆยาวๆสูงๆนี่ก็เปิดไว้ว่าหลายนะครับเด้อ
ไปไล่มาไล่ไปไล่มา
มันเดือ
มันเป็นท้ายๆแล้วแม่แต่หักหักถึงท้ายมันเลย
เปิดไว้58,000ครับผมแม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเนาะคมนี่ก็ได้ เมื่อว่าแฟนเพจแฟนครับ
เนี่ย
ขึ้นมากอยากได้ เอาเขาไปคอก
นวดนวด นี่แม่นี่แม่
ทั้งคู่เลยก็ได้นะครับเนาะ ในราคาที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ให้นี่ก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับผม หมอไปทั้งคู่ก็ได้กันครับผมนี่ ตัวลูกคนก็อยู่น้ำกันเนาะครับเนาะ ตัวหนึ่งออกไม้แดงๆครับผม ตัวแม่ลูกเล่เนี่ยไม้แดงเนาะครับเนาะ ออกไปทางแดงพุ่นแหละครับหลาย พุ่นนะครับ ตัวแม่เพิ่นจิมิดำดี เล่ก็ผสมพันธุ์ พามาแล้วเนาะครับเนาะเล่แม่นี่ ความใหญ่ความยาวความสูงนี่บ่เป็นสองรองตัวไหนครับผม ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งสูงเนาะครับเนาะ ความใหญ่ความยาวความสูงก็ยังที่มีให้เห็นอีกหลายครับผม นี่นะครับชุดนี้นะครับผม 58,000ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ที่ดีกว่านั้นก็คือ ยังวัวสาว ลูกแรกเนาะครับเนาะ ความใหญ่ความยาวความสูง ยังสิมีให้เห็นอีกหลายครับผม นี่หลังขาทกขาถอนก็รับประกันให้ครับผม นี่นะครับ ไก่พันธุ์ขึ้นมาแน่นะครับผมมั่นเล่ กับแม่เพิ่นก็ได้ จีมิดำเลยเนาะครับเนาะ จีมิดำคอเขาใหญ่ดีครับหัวแม่นี่ เหมาะสำหรับเป็น แม่บอกแม่พันธุ์นะครับ ความใหญ่ความยาวความสูงบ่เป็นสองรองตัวใดครับนี่ นี่นะครับ เบิ่งตัวลูกเพิ่นอีกเทีนึงครับผมใกล้ๆเนาะครับเนาะ นั่นครับตัวลูกเพิ่น
ประมาณหน่อย
ไปทางแดง
ตัวที่
แดงออก ไหมจนออกแดงพุ่นแหละครับแม่นี่ ตัวลูกเพิ่นนะครับเนาะนั่นครับ เลี้ยอยู่เนี่ยแหละตัวลูกเพิ่น นี่ด้านแม่เพิ่นก็แข้งขาคอเข้าเบิดเท่านั้นครับทางไง
เอ๊ะ
กีบเล็บกีบเช่าเบิดเท่านั้นครับทางงาม เพิ่นครับกีบเล็บกีบเช่าเพิ่น เป็นงัวสาวเพิ่งได้แขวคู่ด้วยครับเด้อตัวแม่เพิ่นก็ได้ เล่บดๆนะครับนี่ จีมีดำ ใบหูดำนะครับเนาะเล่แม่นี่ ไปพัฒนาสายพันธุ์ได้กันครับผม สำหรับ FC แฟนเพจแฟนครับ นิยมชมชอบมักงัวเล่เล่ เอาไปพัฒนาสายพันธุ์เนาะครับเนาะ บ่ผิดหวัง นั่นแหละครับ นี่ครับหมอเป็นทั้งครูลดให้พิเศษนะครับเด้อแถมส่งฟรีคือเก่าครับผม นี่ครับสองคมนี่ 38,000 58,000ครับผม ลูกแรกทั้งครูนะครับเด้อ
มันดีเองเลย
ลูกแรกทั้งครูเลยครับเนี่ย
ยังไง
เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลเลยแหละครับเนี่ย
ยา
เอาละครับคลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับก็คือที่บางอย่างจูใจเนาะครับเนาะ ขึ้นมักต้องตาตัวไหนหรือว่าอยากได้ทั้งสอง อยากได้ทั้งสี่เลยก็ได้เนาะครับเนาะ อยากได้ทั้งสองคมก็ได้กันครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับเนาะคลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ